สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรหวยลาวนะครับหกชุดเท่านั้นนะครับเนาะก็งวดนี้ลงงวดแรกนะฮะยังไงก็ขอให้งวดแรกที่ลงไปเนี่ยยังไงขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสูตรไหนเข้าก็นะครับเอามาใช้นะครับต่อเนาะสูตรไหนไม่เข้าก็ปล่อยผ่านไปนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็วันที่สิบสามนะน่าจะออกอยู่หรอกเนาะนะฮะหวยลาวนะครับก็นะฮะมาดูในสูตรนี้เลยกันนะครับสำหรับในหวยลาวนะฮะก็ในหลักสิบจะได้เด่นสามตัวหลักหน่วยจะได้เด่นสองตัวก็จับได้หกชุดนะครับงวดแรกที่เข้ามาตั้งแต่วันที่สาม นะฮะสามตุลาเนาะผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ในแปด แปดหกเนาะแล้วก็ห้าสี่นะครับก็มาในที่นะครับในแปดหก แปดหกนะตรงๆเลยนะครับในที่ในล่าง ถัดมานะฮะในงวดที่สองนะครับหลักสิบ สี่ เก้า สองหลักหน่วยเป็นสามกับสี่นะครับสลับผลที่ออกก็เป็นที่ในหนึ่ง เจ็ดแล้วก็สาม เก้านะครับก็มาในที่ในเก้า สามนะเป็นในที่ในตัวกลับ นะฮะแล้วก็ในงวดวันที่แปดหลักสิบเป็นหนึ่ง หก เก้าหลักหน่วยเป็นสี่แล้วก็ห้าผลออกนะฮะสาม เก้าแล้วก็สี่ หกนะครับก็มาในที่ในสี่ หก หก สี่นะครับเป็นในที่ในตัวกลับ แล้วก็วันที่สิบนะครับหลักสิบ หก หนึ่ง สี่หลักหน่วยนะฮะแล้วก็เจ็ดกับแปดนะครับผลที่ออกก็จะเป็นที่ในเจ็ด สาม หนึ่ง แปดนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละสี่งวดนะฮะมาดูขั้นตอนนะวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะว่าจะคำนวณยังไงนะฮะหาในที่หลักสิบหาในหลักสิบนี้เราก็จะนำนะครับในที่ในหลัก ร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่สาม นะครับ งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับสอง สาม สอง สามหลักร้อยหลักหน่วยหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ห้า สองเป็นสิบ หก หก สามเป็นสิบแปดนะจับบวกกันก็จะได้แปดนะครับก็จะนำแปดตัวนี้นะครับ ไปบวกด้วยเลขคงที่ห้านะครับแล้วก็แปดเนี่ยห้ากับแปดตัวนี้นะครับต้องนำไปบวกทุกๆงวดนะครับทุกๆงวด บวกห้าบวกแปด บวกห้าบวกแปดเป็นเลขคงที่นะฮะในสูตรนี้ ในหลักสิบนะ อ่ะแปดบวกกันกับห้านะครับเป็นสิบสาม แปดบวกกับแปดเป็นสิบหก ก็จะได้เลขเด่นตัวหลักสิบ สามตัวก็คือแปด สามแล้วก็หกเนี่ยหลักสิบ แค่นี้เลยง่ายๆนะครับส่วนที่หลักหน่วยหลักหน่วยก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักร้อยคูณแปดนะครับหลักสิบคูณห้าหลักหน่วยก็จะคูณห้าเหมือนกันงวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับเก้า แปด ห้า ห้าหลักแสน หลักร้อยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยหลักแสน ร้อยสิบหน่วยนะฮะหลักแสนหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นั่นแหละนะฮะเพื่อที่จะหาในหลักหน่วย สี่คูณเก้านะครับสี่ เก้าก็จะได้นะครับในที่ในสามสิบหก แปด ห้า สี่สิบนะครับศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ หก ห้า สามสิบนะก็จะเหลือหก หกตรงนี้นะฮะสูตรก็จะลดแต้มนะหกลดไปก็จะเป็นห้าเนี่ยได้แล้วในหลักหน่วย ผลที่ออกแปด หก ห้า สี่นะฮะก็มาในที่ในนะครับนี่แปด และนี่ก็หกนะแค่นี้เลย งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะก็หก สองเป็นสิบสองนะครับสี่คูณสามนะครับสี่ สามเป็นสิบสอง จะบวกกันก็จะเป็นสี่อ่ะก็จะนำสี่ตัวนี้ไปบวกกับเลขคงที่ห้า บวกกับแปด สี่บวกกันกับห้าเป็นเก้า สี่บวกกันกับแปดเป็นสิบสอง ได้หลักสิบ สี่ เก้า สองส่วนในหลักหน่วย เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด ห้า ห้า ยี่สิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ จะบวกกันนะฮะหนึ่งบวกกันกับแปดเป็นเก้า เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่ ส่วนบวกลดแต้มไปก็จะเป็นในที่ในสามนะฮะ ก็ได้ในที่ในหลักหน่วยนะครับผลที่ออกหนึ่ง เจ็ด สาม เก้านะก็มาในที่ในเก้า เก้า สามเนาะอ่าเป็นในที่ในตัวกลับนะครับถัดมาก็เหมือนกันนะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด จะบวกกันเจ็ดบวกกันกับสี่เป็นสิบเอ็ดก็จะนำหนึ่งตรงนี้อ่าไปบวก หนึ่งบวกห้าเป็นหก หนึ่งบวกกับแปดเป็นเก้า ได้เด่นหลักสิบก็หนึ่ง หก เก้าส่วนในหลักหน่วย หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับเจ็ดคูณแปดเป็นห้าสิบหก สาม ห้าเป็นสิบห้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า จะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ เก้าบวกกันกับหกเป็นสิบห้า ส่วนบวกลดแต้มไปก็จะเป็นสี่ นะครับก็ผลที่ออกสาม เก้า สี่ หกก็มาที่ในหก สี่ หก สี่ในที่ในบนนะเป็นในที่ตัวกลับ ถัดมานะครับเหมือนเดิมนะเก้า เก้า สองเป็นสิบแปด หกคูณสาม หก สามเป็นสิบแปด แปดบวกกับแปดเป็นสิบหกนะก็นำหกตัวนี้ หกบวกกับห้านะครับเป็นสิบเอ็ด หกบวกแปดเป็นสิบสี่ หลักสิบได้หนึ่ง หก หนึ่ง สี่นะฮะส่วนในที่ในหลักหน่วย สี่คูณ สี่ เก้าเนาะเป็นสามสิบหก เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองนะฮะสี่ ห้าเป็นยี่สิบ หก ห้าเป็นสามสิบ จะบวกกันนะครับหกบวกกันกับสองก็จะเป็นในที่ในแปดนะลดแต้มไปก็จะเป็นเจ็ด ได้ในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็ผลที่ออกเจ็ด สาม หนึ่ง แปดก็มาในที่หนึ่ง แปดนะฮะตรงๆเลย ก็บนนะครับ ก็ส่วนมากมาบนเนาะในในสูตรนี้นะฮะ แล้วก็ในล่าสุดนะครับสาม สองเป็นหก แปด สามเป็นยี่สิบสี่ หกบวกกันกับสี่ก็จะเป็นศูนย์ด้ามศูนย์ตัวนี้ไปบวกเลขคงที่ห้ากับแปด ศูนย์บวกกับห้าได้ห้า ศูนย์บวกกับแปดได้แปด หลักสิบได้ศูนย์ ห้า แปด หลักหน่วยนะฮะเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด แปด สามเป็นยี่สิบสี่ หนึ่ง ห้าได้ห้า แปด ห้าเป็นสี่สิบ จะบวกกันนะครับหนึ่งบวกกันกับสี่เป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ลดแต้มไปก็เป็นเก้า ล่าสุดนะครับจับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ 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 เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้าเนี่ยหกชุดเท่านี้นะฮะ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับน้อยๆนะหกชุดเท่านั้นไม่มากไม่ไม้นะฮะกำลังพอดีเลยนะครับสำหรับในหกคู่นี้นะครับยังไงก็ขอให้ถูกขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบก็นำไปจับแล้วกันนะครับสถิติก็เข้ามาตั้งแต่ในวันที่สามนะในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะถ้าจับคู่นี้ก็จะเป็นในที่ในแปด ห้า แปด ห้า แปด หก สาม ห้า สาม หก หก ห้านะครับแล้วก็ หก หกเนี่ยแค่นี้เลย ชามาก็เหมือนกันสี่หลักสิบหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในสี่ สาม สี่ สี่ เก้า สาม เก้า สี่ สอง สามแล้วก็สอง สี่ อันนี้หลักสิบหลักหน่วยนะจับคู่เป็นหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก สี่ หก ห้า เก้า สี่แล้วก็เก้า ห้า แล้วก็ในงวดนี้นะครับหลักสิบหลักหน่วยก็จะเป็นที่ในหก หก เจ็ด หก แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ แปดเนี่ย หกชุดเท่านั้นนะครับก็ยังไงก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับมาได้ทั้งตัวตรงนะครับนะนี่เริ่มมาก็มาในที่ในตรงล่างนะครับแล้วก็มาในที่ตัวกลับนะครับเก้า สาม นะครับสาม เก้าเนาะไปในที่ในบนแล้วก็สี่ หก หก สี่นะครับก็ไปบนเหมือนกัน แล้วก็ในล่าสุดก็ไปบนเหมือนเดิมนะครับในที่หนึ่งแปด และนี่ก็เป็นในสถิติของในสูตรนี้นะฮะยังไงก็ขอให้เข้าอีกถูกกันอีกแล้วกันในงวดวันที่สิบสามในวันจันทร์นี้นะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ